เขาบอกว่าทำไมถึงเป็นเส้นทางคู่ขนานระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทย
คุณทักษิณบอกใครต่อใครที่ไปทั้งดูไบและสิงคโปร์บอกว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคสุดท้ายที่เขาจะเลือกเข้าร่วมรัฐบาล
ผมว่า wording นี้แหละประโยคนี้แหละทำให้ภูมิใจไทยเนี่ยตอนหลังเนี่ยต้องตัดสินใจไปอยู่อีกขั้วหนึ่ง
ครับ
เขาบอกสูตรจัดตั้งรัฐบาลนะ
ครับ
ก็จะเป็นแบบนี้เห็นยัง มีภูมิใจไทยจับมือเพื่อไทยบ้างไหม
ไม่มี
ไม่มีถ้าไอดีคือขั้วเดิมเนี่ยอยู่แบบนั้น
ขั้วเดิม อันนี้เขาจะอยู่ภูมิใจไทยน่าจะ safe zone ที่อยู่ขั้วเดิม
ทักษิณและผู้บริหารเพื่อไทยออกมาถล่มเรื่องกัญชาเสรี
ทักษิณนำทีมเลยใช่ไหม
กัญชาเสรี โอ้โห พูดกับเขาวันก่อนหนักนะหนักนะ
โอ้ย หนักเราไปฟังเลยไหมดีไหม
ไปฟังคุณทักษิณวันก่อนที่พูดถึงวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
กัญชาเสรีของภูมิใจไทยแบบตรงๆชัดๆเลยครับ
กัญชามันมีสารเสพติดอยู่ในตัวมันด้วย แต่มันมีตัวที่เป็นสรรพคุณทางยาด้วย แต่มันต้องสกัด ให้ถูกต้องตามหลักวิชา การ educate กับคนหรือว่าการ educate เด็กวัยรุ่นเนี่ย เด็กเล็ก ๆ เด็กน้อยเนี่ยมันต้องมีต้องทำไปพร้อม ๆ กันไม่ใช่ว่าปลูกเสรี แล้วปลูกเสรีวันนี้ก็ไม่รู้เสรีเท่าไหร่ปลูกบ้านละต้น20ต้นเกิน20ต้นต้องแบ่งค่าตอบแทนให้รัฐ ผมว่าตลกว่ะ
นี่ด้อยค่าเกินนะแล้วก็ไปพูดถึงนโยบายที่เป็นจุดแข็งที่สุดของภูมิใจไทย
คำที่พี่วีบอกด้อยค่าเนี่ยผมว่าคำนี้ มันตลกว่ะ
ไอ้เนี่ยคำนี้ไงเมื่อกี้เนี่ยคือเป็นเรื่องนโยบายที่คนแบบรอความหวังมาทั้งประเทศ แต่คุณทักษิณใช้คำว่าตลกว่ะ คือผมว่าผมคนเป็นภูมิใจไทยก็รับไม่ได้
ครับ
ไอ้นี่คือเปิดศึกชกหน้าโดยตรงเลย
แน่นอนเพราะ กัญชาเสรีเนี่ยเป็นหัวใจที่พรรคภูมิใจไทยหาเสียงและพยายามผลักดันรวมทั้งขี่คอพลเอกประยุทธ์ให้คลอดให้ได้แม้กระทั่งมาตรการรองรับยังไม่มี
เพราะ คู่ขนานศึกเลือกข้างเลย
ตอนนี้ต้องบอกว่าคู่ขนานศึกเลือกข้างมนจากดูไบกับมนเขมรสู้กัน
โอ้ เมื่อก่อนเหมือนจะจับมือกันได้นะ
ครับเมื่อก่อนเป็นลูกน้องกัน
เป็นลูกน้องกันนะคือวัน
แล้วหลังจากวันที่บอกครับจบแล้วครับนายในปี 2551
นั้นใช่ไหม แต่เมื่อก่อนเห็นยัง ขี่ช้างอยู่
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นอะไรคนรักษาเท้าช้างให้คุณ ทักษิณตอนไปบุรีรัมย์
โอ้โหเพราะฉะนั้นก็บอก
ตอนไปสุรินทร์
ไปสุรินทร์
ครับ
เขาบอกว่าทำไมถึงเป็นเส้นทางคู่ขนานระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทย
คุณทักษิณบอกใครต่อใครที่ไปทั้งดูไบและสิงคโปร์บอกว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคสุดท้ายที่เขาจะเลือกเข้าร่วมรัฐบาล
ผมว่า wording นี้แหละประโยคนี้แหละทำให้ภูมิใจไทยเนี่ยตอนหลังเนี่ยต้องตัดสินใจไปอยู่อีกขั้วหนึ่ง
ครับ
เพราะแน่นอนว่าเพื่อไทยเนี่ยจะไม่มันรวมแน่นอน
ไม่รวมแล้ว
ผมว่าเป็นหัวใจสำคัญนะเพราะตอนพี่ช้างจำไว้ก่อนนั้นคุณหนูอนุทินเนี่ยยังพูด
เป็นหัวใจสำคัญเพราะ ยังมีไมตรี
บอกเป็นเจ้าอดีตเจ้านายเคยอะไรนี่ว่าไปใช่ไหมแต่ตอนหลังไม่ใช่นะ
ทอดไมตรีใช่ใช่ใช่ ตอนหลังคุณอนุทินบอกว่าใครมาจากพรรคเพื่อไทยเอาหมด
แล้วหมด เอาหมดนั่นเพราะฉะนั้นเขาบอกสูตรจัดตั้งรัฐบาลนะก็จะเป็นแบบนี้เห็นยัง
ครับ
มีภูมิใจไทยจับมือเพื่อไทยบ้างไหม
ไม่มี
ไม่มีถ้าไอดีคือขั้วเดิมเนี่ยอยู่แบบนั้น
ขั้วเดิม อันนี้เขาจะอยู่ภูมิใจไทยน่าจะ safe zone ที่อยู่ขั้วเดิม
เขาต้องได้ซึ่งตอนนี้ถ้าถามว่าเนี่ยโอกาสน้อยสุดเพราะคะแนนนิยมในขั้วนี้ตกต่ำไป
ตกต่ำ
เยอะมันไม่เหมือนตอนปี 62 popular ของท่านนายกเนี่ยดีกว่าเยอะ
ครับ ดีกว่า
ตอนนี้เพราะฉะนั้นพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาเนี่ยแบบนี้รัฐบาลนี้ยาก
ใน ขั้วคนละฟากนะครับก็คือฝ่ายค้าน
ไอ้นี่ก็ยาก ไอ้นี่ก็ยาก
ก็โอกาสถ้าเขาสลายขั้วอยู่ฝ่ายค้านฝ่ายค้านเนี่ยมีโอกาสเพราะว่าตอนนั้นก็เฉียดฉิว
ครับ
246 ต่อ 254 ในขณะที่ระบบเลือกตั้งเปลี่ยนเนี่ย
ใช่
คนก็วิเคราะห์ว่าขั้วนู้นต้องชนะ
ตอนนี้ต้องชนะแบบแลนด์สไลด์เยอะๆนะรวมแบบ
แต่ปัญหาก็คือว่าขั้วนั้นชนะแล้วเนี่ยจะใช้ก้าวไกลได้ไหม
370กว่า ก็นี่ไงก็ขั้วคนละฟากเนี่ย
มันเลยเป็นสูตรบอกว่าสลายขั้วแต่สลายขั้วหรือขั้วคนละฟากอย่างไรก็ตาม
มีภูมิใจไทย
ไม่มีภูมิใจไทย
ไม่มีภูมิใจไทยถ้าสลายขั้วเนี่ยเพื่อไทยอย่างที่บอกเพื่อไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ไม่มีภูมิใจไทย
ครับ เกมของสองพรรคนี้โดยเฉพาะภูมิใจไทย
ครับ
จึงมุ่งไปที่จะลดจำนวนของเพื่อไทย
ถูกต้องลดจำนวนเพื่อไทยโดยเฉพาะสสเขตดึงสสเขตมากที่สุด
นะครับ นั่นแหละก็คือเจาะฐานเพื่อไทยในอีสานและตอนหลังเนี่ยจะไปเอาฐานเพื่อไทยในภาคเหนือที่พิจิตร
โอ้ใช่
นี่อย่าลืมนะ
พิจิต ร
เพื่อไทยเนี่ยกวาดหมดเที่ยวที่แล้ว
ไม่ที่แล้วพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐกวาดหมดนะ
พลังประชารัฐครับกวาดหมดแต่ว่าตอนนี้คะแนนนิยมลุงตู่ไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้ก็แตกหมดแล้ว
ไม่เหมือนเดิม โอกาสกลับไปที่เพื่อไทยใช่ไหม
ตอนนี้พลังประชารัฐที่เป็นสสเดิมแตกหมดแล้วอีกคนไปอยู่เศรษฐกิจไทย อีกคนก็ยังไม่แน่นอน
ครับ
อีกคนหนึ่งก็แล้วแต่ว่าจะไปไหน
ภูมิใจไทยเลยอาสาไปเอามาคืนนะครับเพื่อไทยก็ตลบหลังลงพื้นที่
พอเยอะเลย ตลบหลังเลยสสที่แปรพรรคไปซบภูมิใจไทยเนี่ยลงพื้นที่นั้นเลย
นะ ลงพื้นที่และหาคนแทนประกาศตัวทุกเขตด้วย
ไล่หนูตีว่าว
<laughs> อันนี้สัปดาห์ก่อนเนี่ยนะฮะยุทธการนี้มาแรง
ใช่ไหม
นะครับและเข้าใจว่า จะมาตลอด ด้วยยุทธการนี้
อันที่สี่เส้นทางคู่ขนานเนี่ยคุณอนุทินเมื่อกี้พี่ช้างบอกแล้วประกาศเลย
ใครออกจากเพื่อไทยมาเลย
เปิดทาง ทำไม เพื่อไทยทำไมเป็นเกรดเอเหรอเห็นประกาศ
ไม่รู้ ก็ต้องคือวิธีคิดของเขาเนี่ยลดเพื่อไทยบวกภูมิใจไทยมันจะไปกลับเท่ากับ 2ครับ
ใช่ใช่เขาลดคู่แข่งไปนะ
ถูก
โนติสสุดท้ายตอนนี้ได้ข่าวว่าคุณเนวินคุณอนุทินเนี่ยบอกว่ากลุ่ม7 สสเนี่ย
ครับ
ที่ออกไปตอนงบประมาณเนี่ยศึกซักฟอกต้องโหวตให้เห็นนะ
ครับ
ต้องโหวตแบบหนุนซักฟอกมาฟัง
อ๋อแน่นอนเขาแน่นอนเลยเพราะว่ารับแล้วนี่และจะไปอยู่กับเขาแล้วนี่และเพื่อไทยก็ไม่เอาแล้วนี่
ใช่ใช่ ถ้าแบบส่วนใหญ่ที่ผ่านมาจะเห็นเรื่องของงดออกเสียง
เหนียมเหนียมตอนนั้นยังเหนียมเหนียม
เหนียม แต่ครั้งนี้ซักฟอกครั้งนี้ปลายเดือนนี้ต้องดูว่า7 สสจากเพื่อไทยเนี่ยจะโหวตยังไง
ก็งบประมาณเนี่ยเขาโหวตแบบไม่เหนียมแล้วไง
ไม่เหนียมนะแต่ซักฟอกสิ
ไม่เหนียม แต่ซักฟอกผมก็คิดว่าพอเพื่อไทยเขาปิดกั้น เข้าร่วมสังฆกรรมและเพื่อไทยเขาไปเปิดเขตผู้สมัครแล้วเนี่ยนะ พวกนี้ไม่เหนียมแล้ว
ผมว่าไอ้ทางภูมิใจไทยและคุณอนุทินแล้วแต่ต้องทำให้นายกเห็น
ใช่
ต้องทำให้นายกเห็นว่าเขามี power ดึง7 สสมาได้ทักษิณและผู้บริหารเพื่อไทยออกมาถล่มเรื่องกัญชาเสรีกัญชาเสรี
ทักษิณนำทีมเลยใช่ไหม
โอ้โห พูดกับเขาวันก่อนหนักนะหนักนะ
โอ้ย หนักเราไปฟังเลยไหมดีไหม
ไปฟังคุณทักษิณวันก่อนที่พูดถึงวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
กัญชาเสรีของภูมิใจไทยแบบตรงๆชัดๆเลยครับ
กัญชามันมีสารเสพติดอยู่ในตัวมันด้วย แต่มันมีตัวที่เป็นสรรพคุณทางยาด้วย แต่มันต้องสกัดให้ถูกต้องตามหลักวิชา การ educate กับคนหรือว่าการ educate เด็กวัยรุ่นเนี่ย เด็กเล็ก ๆ เด็กน้อยเนี่ยมันต้องมีต้องทำไปพร้อม ๆ กันไม่ใช่ว่าปลูกเสรี แล้วปลูกเสรีวันนี้ก็ไม่รู้เสรีเท่าไหร่ปลูกบ้านละต้น 20 ต้นเกิน 20 ต้นต้องแบ่งค่าตอบแทนให้รัฐ ผมว่าตลกว่ะ แต่มันต้องไปควบคุมว่าปลูกเพื่อการอุตสาหกรรม ปลูกเพื่อการส่งออก หรือปลูกเพื่อการบริโภค คือมันต้องครบวงจรไม่ใช่ไปอยู่ๆอยากจะหาเสียงก็บอกว่าเอ้ยปลูกกัญชาเสรีแล้วชนะแล้ว แต่ชิบหายหมด
ตั้งใจไหม
โอ้นี่ด้อยค่าเกินนะแล้วก็ไปพูดถึงนโยบายที่เป็นจุดแข็งที่สุดของภูมิใจไทย
คำที่พี่วีบอกด้อยค่าเนี่ยผมว่าคำนี้ มันตลกว่ะ
ไอ้เนี่ยคำนี้ไงเมื่อกี้เนี่ยคือเป็นเรื่องนโยบายที่คนแบบรอความหวังมาทั้งประเทศ แต่คุณทักษิณใช้คำว่าตลกว่ะ คือผมว่าผมคนเป็นภูมิใจไทยก็รับไม่ได้
ครับ
ไอ้นี่คือเปิดศึกชกหน้าโดยตรงเลย
แน่นอนเพราะกัญชาเสรีเนี่ยเป็นหัวใจที่พรรคภูมิใจไทยหาเสียงและพยายามผลักดันรวมทั้งขี่คอพลเอกประยุทธ์ให้คลอดให้ได้แม้กระทั่งมาตรการรองรับยังไม่มี
เพราะ กติกายังไม่เสร็จเพราะมัน
ครับ
ต้องใช้เวลาในสภาแต่ต้องออกมาก่อนเพราะไม่รู้จะเลือกตั้งเมื่อไหร่ถ้าเกิดกัญชาเสรีไม่ออกมาเนี่ยแม้เป็นเสรีเพื่อการแพทย์ก็ตามเนี่ย
ครับ ใช่ ถ้ากัญชาเสรีไม่ออกมายื่นซักฟอกนายกหนาว
<laughs> เพราะฉะนั้นดูจากท่าทีคุณทักษิณดูจากท่าทีของภูมิใจไทยต้องบอกว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ว่าจะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ ล้วนจะเป็นเส้นทางคู่ขนานระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยหลังจากนี้ก่อนถึงการเลือกตั้งต้องมาดูว่าทั้งสองพรรคนั้นจะมีกลยุทธ์ในการตลบหลังกลยุทธ์ในการเจาะประเด็นนั้นมากน้อยแค่ไหน
พี่วีผมว่านะในช่วงนี้จนถึงจะเลือกตั้งไม่ว่าจะเกิดขึ้น3 เดือน 6 เดือนข้างหน้าเนี่ยสองพรรคนี้ ต้องทำสงครามกัน